สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ด ใส่ซาลาเปากันค่ะใส่ซาลาเปาหมูสับเนาะค่ะ อันส่วนผสมก็คือเก่าล่ะค่ะ อยู่ในแหม่มครัวไทยในต่างแดนเด้อพี่น้องสูตรนี้บ่ต้องไปเติมหยังค่ะ แต่ว่าสูตรนี้สูตรเฮ็ดขายเนาะพี่น้องถ้าสมมุติว่า เฮามาซิมมึงแล้วโอ้เติมนั่นเติมนี่นิดหน่อยก็คือว่าล่ะบางคนเขาเจ้าก็สิบ่กินคือกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ อันนี้ใส่เครื่องแล้วเนาะพี่น้องเห็นบ่ สิได้อัน อันแล้วเฮาก็สิมาคน เดี๋ยวสิพาเฮ็ดอัน อัน แป้งเพิ่นนำค่ะอยู่ในสูตรนั่นล่ะค่ะอยู่ใน แหม่มครัวไทยในต่างแดนเด้อพี่น้องก็ไปเบิ่ง นี่เพิ่นเหนียวตุ้ยๆดีดี นี่ บ่ต้องห่วงดอกค่ะใส่ถุงมือเฮ็ดทุกอย่างแต่ว่าแป้งซาลาเปาล้างมือเด้อค่ะบ่ได้ใส่ถุงมือค่ะ ถ้าใส่ถุงมือก็คือสินวดบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ นี่เราก็จะได้ ใส่ซาลาเปา หมูสับสวยๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวสิเอาไปให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ค่ะนี่ค่ะใส่ซาลาเปาหมูสับ นี่ค่ะเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะนี่แซ่บๆใส่ซาลาเปาหมูสับเนาะพี่น้อง สูตรนี่นะเฮ็ดขายค่ะเฮ็ดขาย แป้งซาลาเปาเนาะ ถ้าผสมแป้งซาลาเปา สูตรกับเขาไปเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ แหม่มครัวไทยในต่างแดนเนาะพี่น้องอันนี้เฮ็ดผ้าเฮ็ดซาลาเปา อันโต๊ะกระทูสะอาดเลยเด้อค่ะ อย่าด้าค่ะเพราะว่า ฉันทำสะอาดแล้วค่ะเนาะ สะอาดแล้วค่ะเพราะว่าเราเตรียมสินวดแป้งเนาะพี่น้อง ใส่เนยลงไป เพราะว่า อัน ใส่ของเตรียมไว้ครบทุกอย่างแล้วล่ะค่ะวางหันเฮ็ดสูตรไปแล้วบัดนี้ก็สิมา อันผ้านวด ผ้านวดแป้งเนาะพี่น้อง อันเฮ็ดหลายเด้อค่ะ เฮ็ดหลายหลายหม้อ อันนี้ อันนี้เฮ็ดสูตรไปวางหันค่ะนวดแป้งไปแล้วเฮ็ดหลายมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่า อัน ลูกค้าสั่งหลายมื้ออื่นสิได้ไปส่งเขาเจ้าพี่น้องมื้ออื่นก็สิบ่มีคลิปให้ลงเนาะ ก็สิ อัน ลงไว้มาอยู่เป็นหมู่กันเด้อค่ะ สิมาได้สูตรนำกันเด้อค่ะ ให้สูตรบ่ขี้ถี่บ่ขี้เหนียวค่ะเดี๋ยวเราสินวดมือเนาะบ่ต้องดราม่าเด้อค่ะล้างแล้วค่ะมือค่ะล้างสะอาดแล้วค่ะเพราะว่า อันซาลาเปานี่มัน มันนวดถุงมือบ่ได้ดอกค่ะ อันเฮ็ดให้เห็นจั่งซี้ล่ะค่ะดีแล้ว ถ้าเฮ็ดบ่ให้เห็น <laughs> ก็บ่รู้ว่าหมู่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะก็เพิ่นก็สิเฮ็ดสะอาดคือกันนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเราก็มา นวดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็สิเอาลงพื้นนวด เพราะว่า อันโต๊ะก็สะอาดแล้วล่ะค่ะเฮ็ดสะอาดเรียบร้อย อันทำความสะอาดอัน สะอาดดีแล้วล่ะค่ะคันสิมานวดในกะละมังจั่งซี้มัน มันบ่จาบดอกค่ะ มันบ่นี่ดอก นี่พี่น้อง สินวดให้เบิ่ง นี่ล่ะ วิธีเฮ็ดหลายเนาะพี่น้องมันก็ต้องนวดจั่งซี้ล่ะค่ะ อันฝรั่งเขาเจ้าก็ คือว่าล่ะเขาเจ้ามืออาชีพเขาเจ้า อันคันเฮ็ดของขายเขาเจ้าก็ต้องเฮ็ดแต่ของขายใส่แป้งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันติดมือ ใส่แป้งจักหน่อย แป้งเพิ่นก็ติดมือ นี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดเองขายเองค่ะ บ่ได้ไปรับเพิ่นจักเที่ยดอก พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้สูตรมาก็เฮ็ดขายมา ได้ซื้อเรือนซื้อซานก็เพราะอั่น อ่ะสูตรกับข้าวนี่ล่ะค่ะ นี่ใช้ประจำเด้อค่ะ สูตรนี้ สูตรนี้เฮ็ดได้ขายได้เด้อค่ะพี่น้อง วันนี้ นี่ค่ะเพิ่นก็สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่แล้วแล้ววันนี้เราก็สิหมักแป้งไว้จักชั่วโมงสองชั่วโมงให้เพิ่นขึ้นให้เพิ่นแซ่บเด้อค่ะเราจะมาเฮ็ดกันค่ะ เดี๋ยวสิมาปั้นให้เบิ่งค่ะเดี๋ยวสิมาปั้นวิธีปั้นให้เบิ่งเนาะค่ะ เนาะ อันนี้แล้วเทิงใส่เด้อพี่น้อง อันนี้เอาไว้สามชั่วโมงเพิ่นขึ้นดีดีมาเบิ่งวิธีปั้นเด้อพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งสูตรกับเขาไปเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ แหม่มครัวไทยในต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ มาปั้นซาลาเปากันค่ะมาปั้นซาลาเปากันเนาะพี่น้อง มาปั้นซาลาเปากัน อัน มื้อนี้เฮ็ดทั้งใส่สังขยาค่ะทั้งใส่หมูพี่น้อง ข้อยก็เฮ็ดลงลงคลิปแหน่ ก็แล้วก็ถ่ายคลิป ส่วนโตแหน่ หลายๆคลิปพี่น้องลง เฟซบุ๊ก แหน่โอ้ยสัมปะปี สัมปะปีมาเบิ่งวิธีเฮ็ดพี่น้อง อยู่เป็นหมู่กันไปโดนๆเฮ็ดนำกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ลูกมันทอกันก็ต้องสั่งเด้อพี่น้อง อันมือบ่ต้องอัน บ่ต้องดราม่าเด้อพี่น้องล้างเรียบร้อยแล้วจังเฮ็ด ซาลาเปาน่ะคัน เขาเจ้าใส่ถุงมือเฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะเฮ็ดผู้ดีบ่ได้ดอกแต่ว่าเฮาก็สะอาดนะเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องสะอาดให้ลูกค้าเพิ่น อันโต๊ะข้อยก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วล่ะ อัน แต่เขาเจ้าอยู่กับดินกินกับทรายเขาเจ้าก็อยู่ดอกแต่อันนี้น่ะ เฮ็ดสะอาดเรียบร้อยพี่น้อง ถ้ามา ถ้ามากินซาลาเปาเบิ่งซาลาเปานำกันเด้อพี่น้องอันที่หนึ่งอยู่นั่นคือซาลาเปาสังขยา สูตรก็คือเก่าล่ะค่ะ <laughs> เขาไปเบิ่งในแม่มครัวไทยในต่างแดนเด้อพี่น้อง สูตรอยู่หม้องเก่าค่ะสูตรบ่ไปไส แต่ว่าอันนี้นั่น ลง ให้หมู่เพิ่นเบิ่งนำซื่อๆดอกว่า ชีวิตเมืองนอกมันเป็นจั่งใด ชีวิตอยู่ต่างแดนเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง อัน มาอยู่ Sweden ก็บ่ใครได้บ่ได้เฮ็ดงานค่ะได้เฮ็ดอยู่ แต่ว่าคันอัน เฮ็ดงานประจำมันบ่ใครได้เงิน อัน เต็มที่พี่น้องเงินเดือนเนาะก็ท่าแต่เงินเดือนเนาะพี่น้อง มันก็พอปานนั้นล่ะ อาชีพเราติดโตมาก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง ต้องเฮ็ดอาชีพที่ เจ้าของถนัดนำ บ่แม่นว่า คันเราถิ้มไปเลยมันก็ หลงๆลืมๆเด้พี่น้องมันก็ บ่อั่น นี่ปานใด ก็เฮ็ดไปนำ อาชีพพ่อแม่เพิ่นให้มาเนาะพี่น้อง ก็ เบิ่งกันไปโดนๆพี่น้องอยู่นำกันไปโดนๆได้วิชาหาความรู้นำ อันสิ สิปั้นให้เบิ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเพิ่นสิเบียข่อย ปั้นให้เบิ่งแล้วพี่น้องปั้นให้เบิ่งแล้วค่ะ สาม สี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเดี๋ยวสิปั้นให้เบิ่งแล้วพี่น้อง อันนั้นก็หนึ่งอยู่พี่น้องหนึ่งสิบห้านาที มาเด้อสิปั้นให้เบิ่งบัดนี้ อันนี้ก็ติด อันใส่สังขยาเฮ็ดแล้วแล้วล่ะค่ะ อันนี้มาเฮ็ดใส่หมูต่อ อยู่เป็นหมู่กันพี่น้องเว้าอยู่คนเดียวก็คือผีบ้านล่ะค่ะเทิงเฮ็ดเทิงเว้า กันนั้นคนอื่นเห็นเพิ่นก็สิ หัวเราะเนาะพี่น้อง ก็อยู่ได้นำ Facebook แหน่นำ YouTube แหน่พี่น้อง คันปั้นซาลาเปาถ้านวดซาลาเปาแล้วแล้วเฮาพักแป้งไว้ สองสาม ชั่วโมงจังซี้ก็พอได้แล่นไปเล่น YouTube เล่น Facebook เนาะพี่น้อง อันกลับมาซาลาเปาเพิ่นก็พองตัวเพิ่นก็ได้โตได้ที่ก็ได้โอกาสเฮ็ดเนาะพี่น้อง วันนี้เฮ็ดแล้วแล้วก็รอนึ่ง ก็แล่นไปเล่น ดีกว่าเฮาไปหาเล่นข้างนอกเสียเงินเสียทองพี่น้องเอ้ย อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวมาปั้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิเบื่อ เพิ่นสิเบื่อข่อย นี่ค่ะปั้นซาลาเปาค่ะ ปั้นซาลาเปาสวยๆค่ะสุกแล้วค่ะมาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด ปั้นให้เพิ่นสวยๆนี่เด้อพี่น้องเฮ็ดแล้ว ปั้นสวยๆค่ะปั้นสวยๆเดี๋ยวจะมาสอนวิธีปั้นซาลาเปาให้สวยๆค่ะ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้หนึ่งเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเห็นบ่งามบ่ค่ะเห็นบ่ อันนี้ใส่หวานเด้อค่ะ อันนี้ใส่อันสังขยาค่ะ แล้วแล้วพี่น้องซาลาเปาใส่หมูสับจ้า ไปเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ